เราจะไปเขาพระงาม ในสถานที่นี้ใครไม่เกี่ยวเลียงทางไปพระองค์ท่านมินทากำลังจะเสด็จเรียบเมืองผ่านมาที่นี่ ไม่เกี่ยวหลีกไป เชิญฝ่าบาททรงเสด็จพระยะค่ะ
ราชบุตรมินทรา กำลังตามหาหญิงที่มีนามว่านาตยาพร้อมด้วยผู้ชายที่ชื่อว่ารามินทร
อย่า เดินอย่าห่างกันติดหลงไปโคกกระเทียมมาก็ทีนึงแล้ว อะไร เขาอะ
ทำไมหน้าตาถึงคลับคล้ายคลับคลาแบบนี้
ไปเลยเดี๋ยวคอยกันให้
เออ
แอะ ใครเนี่ย อะไร
คือ อยากจะขอชมบุญบารมี ของกษัตริย์เมื่อสักครู่นี้จะได้หรือเปล่า
ก็บอกว่าไม่ได้ไงเขาบอกว่าไม่ให้ตามเนี่ยตามไปไหนทำไม
ขอให้เห็นได้เป็นบุญตาสักครั้ง
ไม่อยากให้เห็น
เพราะฉันอยากเห็น
ไม่อยากให้ตาม
เออเออเออ
แอะยังอีกยังอีกยังอีกยังไงของแกเนี่ยฮะ
ฉันขอดูหน้าหน่อยไม่ได้เหรอจ๊ะ
ก็บอกไม่ให้ดูทำไมอยู่บ้านเดียวกันไม่เคยดูกันไง
อ๋อฉันอยู่ในบ้านผัวจ้ะ
ไป อยู่กับใครผัวก็ไม่ค่อยอยู่บ้าน ไม่ต้องตามนะ
ไอ้นี่งงเอาเฮ้ยไปไหนวะน่ะ
เอาเฮ้ยไปไหนแล้วป้าป้า
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
เชิญพระเจ้าค่ะ
ด้วยความสงสัยนะครับนัตยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
นี่ครับ
หยุดก่อน
เฮ้ย
ได้วิ่งตามมาขวางหน้าไว้
ลูกแม่
บังอาจ
ลูกแม่
มาขวางหน้าเลย
มันเป็นใคร
ดูไงมึงเนี่ย
เขาแอบมา แล้วใส่ชุด
มันเป็นใคร
ไม่รู้ไม่ยังฟาบาทพระไทยเย็นก่อนใส่ชุดลูกสัตว์มาด้วย
ต้องยืนตาค้าง หยุดยั้งคิด แล้วเพ่ง พินิจ ใบหน้า ถึงเนื้อตัว หน้าตา ดูทีท่า งามแท้ เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่กบ
เหมือน รามินทรผัวเรา เกิดความรู้สึก มันนึกเศร้า เหตุการณ์ครั้งเก่า สุดจะแก้ หรือเป็นลูกรัก ทารก ที่พลัด จากอก เราเอง แม่ยิ่ง พินิจ พิเพ่ง หรือลูกเราเอง
สงสารมัน
แน่
ใช่ใช่ไหม
ทิ้ง พี่พรเมื่อได้พบ ไม่อยากจะหลบ ตาแล
ใช่ใช่ไหมวะ เฮ้ยคุณคุณ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่
นอนตะแคงซ้าย
มอบให้กับ พระเอกศรรามและก็น้องน้ำเพชร
ขอบคุณค่ะ
โอ้ อีแก่มึงจึงกล้า มามองหน้ากูทำไม
ฉันอยากเห็นหน้า
ใจเย็น
ดูแล้วแก่ ไปทั้งกาย
หน้าตาคุ้น
หลบไปให้ไกล นะอีแก่ กูนี่เลิก สูงลำ อย่ามาใช้คำไม่ควร ทำปากเปราะ แล้วมากวน มาพูดยวน ทำแย่ ถึงมึงเป็นคน ก็แค่ที่กา กูนี้ ไม่อยากต่อแยง
โอ้หารู้ไหมว่าหญิงผู้นี้คือแม่ของตนเอง
อีแก กูมินทราจะเสด็จผ่านมาทางนี้
พูดไม่เพราะเลย
หากใครอ้ายหน้าไหน มาขวางหน้ากู กูจะตัดหัวมันทุกคน แต่นี่มึงก็รู้ แต่ยังกล้า ที่จะมาขวางหน้ากูมินทราอ๋อ แสดงว่ามึงเนี่ยคงไม่อยากแก่ตายใช่ไหม
หาไม่ได้เพคะ ทรงโปรดก่อน ที่หม่อมฉันคนนี้มา เพียงเพียรจะขอชมบุญบารมีของพระองค์ท่าน แต่เมื่อพอมาพบพระองค์ท่านแล้ว หม่อมฉันก็ยังแปลกใจนะ แสดงว่าพระองค์ คงจะไม่ชอบ ให้ประชาราษฎรได้ชมบุญบารมีอ๋อ หรือว่าพระองค์ จะชอบแต่ไอ้พวกมีสี่ขามีหางกระดิกได้หรือเพคะ
นี่แก นี่มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไม่ต้องสะบัดสำนวนปากดีนั่นนะ
อยากไป
มีหาง สี่ขานั่นเหรอ มึงรู้ไหมที่มันพูดหมายความว่าอะไรวะ
ก็คือเขาบอกพระองค์ท่านไม่ชอบเป็นคนตามใช่ไหมล่ะคือชอบพวกสี่ขาหางกระดิกได้ก็หมายความว่าพระองค์ท่านน่ะชอบเลี้ยงหมาพะยะ
ใครที่มึงพูดเนี่ย
กระพงท่านถามอ่ะ
ไม่ต้องพูดเลย บอกว่าอย่าพูดไง
หยุดพูดแล้ว
โดนเฉยๆก็ไม่โดนแล้วแม่งโง่จริงเลย
อีแก มึงหลบไปทางนี้เดี๋ยวนี้ก่อนที่กูจะตัดหัวมึง
อย่าเพิ่งทรงโกรธไปเลยเบค่ะ
ไม่สวยเลย
หม่อมฉันเพียงแค่อยากจะรู้ ว่าพระองค์ท่านพระนามใด และเป็นกษัตริย์แห่งเมืองใดกันหรือเบคะ เพียงแค่บอกให้เป็นบุญตาบุญตัวของอีแก่คนนี้ และหม่อมฉันจะรีบไปให้พ้นหน้าของพระองค์ท่านเลยเบคะ
ได้ ถ้ามึงอยากจะรู้เนี่ยกูจะบอกให้มึงรู้ ว่ากูเป็นใคร แต่ถ้ามึงรู้แล้วเนี่ย ก็ช่วยหลีกไปให้ไกล
กลับไป
ก่อนที่กูจะตัดหัวมึงตรงนี้ กูเองให้นามว่ามินทราเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อโลกนะดาแห่งไทยใต้